เอาไปต่อกันที่ปทุมธานีครับชาวบ้านที่นั่นมาร้องเรียนผ่านช่องวัน31ครับว่าที่วัดสแกมีคนไปวางยาเบื่อหมาตายเป็น10ตัว
อืม
จนเจ้าอาวาสเนี่ยต้องตั้งรางวัลนำจับเป็นหมื่นเลยนะฮะ ดูสภาพสิฮะ หมามันนอนตายน้ำลายฟูมปากแบบนี้ แล้วก็เนี่ยบางจุดก็มี2 ตัวบางจุดก็มี3ตัวอยู่ภายในวัดสแกสามโคกปทุมธานีหลังจากทีมข่าวแล้วการร้องเรียนเราก็ส่งคุณภูมินทร์สารสมบูรณ์ไปลงพื้นที่ไปกราบนมัสการพระอธิการซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสแกเจ้าอาวาสก็บอกว่าการวางยาครั้งนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะ
โอ้ย
ครั้งแรกเกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนกันยายนหมาตายเป็น10ตัว ครั้งที่2ก็ถูกวางยาอีกหมาตายเป็น6ตัวรวมแล้วเป็น16ตัวนะ
ครับ
แล้วก็เดือนตุลาคมอีกมีหมาถูกฟันได้รับบาดเจ็บอีก1ตัว คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นชาวบ้านที่เลี้ยงไก่ หลังเคยพบซากไก่สดๆคลุกยาเบื่อวางไว้อยู่หน้าวัดยืนยันที่แค้นหมาไปกัดไก่
อืม
แต่หลวงพ่อบอกว่าเฮ้ยอย่าทำแบบนี้กับมันเลยถ้าไปกัดเนี่ยมาบอกหลวงพ่อดีๆก็ได้เดี๋ยวหลวงพ่อจัดการให้
ฮะ
เมื่อคืนผมฝังมันผมยังร้องไห้เลยพี่ คือเขาไม่มีที่อยู่ เราก็ให้เขาอยู่แล้วแต่เขาไปกินแบบ ไม่มั่วซั่วครับคือพูดกันง่ายๆคือเขาเป็นหมาครับเป็นสุนัข จรจัด ก็มาอาศัยที่วัดก็โดนคน ใจบาป ทำร้าย ครับ ผมเป็นคนใจแข็งนะพี่แต่ว่ามันเจอหลายๆรอบมันไม่ไหวครับ
นี่ฮะเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นคนใจแข็งแต่เจอหลายรอบหมาถูกฆ่าตายทำใจไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวแล้วก็สะอื้นร่ำไห้ไปด้วยเจ้าอาวาสบอกว่าหลังจากนี้ก็ตั้งรางวัลนำจับนะครับ
อืม
10,000 บาทสำหรับคนที่มาแจ้งเบาะแส ว่าใครเป็นคนวางยาเบื่อหมาก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 061-962-9449 ตลอด 24 ชั่วโมงแจ้งเจ้าอาวาสหน่อยนะฮะ
ฮะ
สงสารเจ้าอาวาสอะ
อืม
ครับ
หมาจรจัดก็จริงแต่ไม่ควรจะมาวางยาเบื่อมันมาบอกกันดีๆ
ฮะ อืม
ค่ะ
ก็ได้
ครับ
อืม
มีวิธีการที่ดีกว่านี้โดยที่
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องฆ่าหมาว่าง่ายๆนะฮะ
ใช่ฮะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ